คุณถ้าเกิดใครเคยดูไอ้แถมันไลฟ์นะครับ นะครับมันไม่เคยเช่าพระเลย มันไม่เคยไลฟ์แบบซื้อพระอะไรนะเพราะว่า มันจะขายอย่างเดียวมันมันปั๊มเองได้ฮะมันมันดีตรงที่มันปั๊มเองได้เนี่ยมันมีบล็อกมันมีบล็อกเก๊นะครับ มันมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำพระเก๊นะครับ มันมีคนทำพระเก๊นะครับ แล้วมันก็เลยไม่ได้เช่าไง มันก็ ปั๊มเองเลยนะสบายเลยปั๊มเอง อุตสาหกรรมภายในครอบครัวฮะ นะครับ แกะ แกะบล็อกเองฮะปั๊มเองนะครับแล้วก็ขายเองนะครับโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ นะครับมันจะไม่เช่าเองนะมันจะไม่เช่านะมันดูไม่เป็นนะครับดูพระไม่เป็นแท้เก๊ดูไม่เป็นนะครับ ก็ใช้วิธีการปั๊มเองแม่งเลยนะครับ มีบล็อกได้ยินได้เคยเห็นได้ยินคลิปเขาไหม ที่เขามีบล็อกเก๊อะไรวะมันชอบพูดว่าอะไรวะในคลิปมันอ่ะมันพูดว่าอะไรมันมีบล็อกเก๊ มันมีคนทำพระเก๊ มันก็เลยปั๊มเองเลยขายเองเลยมีพระเก๊เป็นแสนองอะไรมันไม่รู้ เออมันเก่งว่ะ ปั๊มเองขายเองเลยดีอุตสาหกรรมนะครับทำเป็นโอท็อปเขาบอกเขาทำเป็นโอท็อป นะครับ คนแบบนี้แม่งก็ มานั่งวิจารณ์พระแท้ด้วยนะ คือความแปลกคืออะไรรู้ไหม คนเล่นพระเก๊คนทำพระเก๊คุณขายพระเก๊ แต่อยากจะดูพระแท้เป็นอวดเก่งมาบอกว่าพระคนอื่นเก๊อีกโอ้โห โอ้ยแล้วบอกหมอเขามีไหมล่ะ เหรียญละห้าล้านมาดิ